สวัสดีค่ะ วันนี้จะเล่าตำนานเทพกรีกโรมัน เปรียบกับไพ่ Major Arcana ไพ่ทาโร่ยี่สิบสองใบ เรามาดูกันนะคะว่าในไพ่ยี่สิบสองใบนี้ ไพ่แต่ละใบหมายถึงเทพองค์ไหนบ้างนะคะ เริ่มต้นที่ไพ่หมายเลขศูนย์ก่อนเลยค่ะ ไพ่หมายเลขศูนย์ The Fool ก็คือเทพไดโอนิซุส ซึ่งเป็นเทพแห่งความสำราญ ไดโอนิซุสเป็นบุตรของเทพเจ้าซูสกับพระนางซิเมลี พระนางซิเมลีเป็นมนุษย์ คนเดียวนะคะ ที่เป็น ภรรยาของเทพเจ้าซูส นอกนั้นภรรยาของเทพเจ้าซูสจะเป็นเทพด้วยกัน นางซิเมลี เธอเนี่ย เป็นมนุษย์ที่เทพเจ้าซูสรักรักมากๆ ทำให้ พระนางเฮรา เทพีเฮรา ซึ่งเป็น มเหสีองค์แรก และเป็นพี่สาวของซูสด้วย อิจฉา เทพีเฮราก็ ให้ลูกน้องอ่ะไปยุยง ยุแย่ ให้ซิเมลี่ทูลขอเทพเจ้าซูสแสดงความเป็นเทพให้นางเห็น ซึ่งนางก็พูดกับ เทพเจ้าซูสในแง่ว่านางทูลขออะไรสักอย่างได้ไหม เทพเจ้าซูสเมื่อรับปากแล้ว ก็คืนคำไม่ได้นะคะ แต่เมื่อรู้คำถาม เทพเจ้าซูสก็อึ้งไปชั่วขณะ แต่ด้วยเป็นจักรพรรดิตรัสแล้วไม่คืนคำ เทพเจ้าซูสได้แสดงความเป็นเทพก็คือ พลังแห่ง รังสีที่เป็นสายฟ้า เป็นพลังแสงที่ มีความแรงที่มนุษย์ธรรมดาอย่างซิมิลี่ไม่สามารถที่จะ ต้านทาน ได้เลย ร่างกายของนางจึงถูกเผาไหม้ไปในบัดดล ซึ่งขณะนั้นน่ะนางกำลังตั้งครรภ์ ไดโอนิซุสอยู่ แต่ด้วยว่า ทารกในครรภ์คือไดโอนิซุสเนี่ยมีพลังของ เทพของอ่าพระเจ้าซูสอยู่แล้วจึงไม่ได้ถูกทำลายไป เทพเจ้าซูสจึงได้นำ ไดโอนิซุสเนี่ย เก็บไว้ที่ หว่างขาของตัวเอง จนกระทั่งเมื่อครบ กำหนดที่จะ เหมือน เขาเรียกว่ากำเนิดขึ้นมาได้นะคะ พระเจ้าซูสก็ ฝากไดโอนิซุสให้เทพเฮอร์เมส นำไปดูแลไปเลี้ยงดูเทพเฮอร์เมสก็คือ The Magician นะคะ เฮอร์เมสก็เลี้ยงดูไดโอนิซุสจนเติบใหญ่ ไดโอนิซุสจะเป็นเทพที่มีความ เขาเรียกว่ารักความสนุกสนาน มีมนุษยสัมพันธ์ดีกับคนทั่วๆไปเหมือนบุคลิกของไพ่ The Fool นั่นแหละค่ะ ชอบเดินทางท่องเที่ยว เวลาเดินทางไปที่ไหนชุมชนไหน ก็จะสอนให้ชุมชนนั้น ทำเหล้าองุ่นค่ะ จึงเป็นที่มาของไพ่ใบนี้ว่าเป็น มนุษย์เจ้าสำราญ เป็นเทพเจ้าเหล้าองุ่นนั่นเอง นี่ก็คือ ตำนานเทพไดโอนิซุสไพ่ The Fool ค่ะ